ส่วนบาทไทยที่ยังบริษัทบาทอาจารย์กำกับกิจกรรมกันแล้วเนาะเบิ่งบาทครูบาอาจารย์แต่ละวัดให้พันทั่วเด้อไอถั่วไอเนี้ยเท่าผู้ใดบ่วยลงไปย่านกับเมื่อเบิ่งบาทให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะแต่ละวัดจือบาทไทยบาทบรรทาดลงกันเด้อพี่น้องเด้อจต่ใจกับดินตอนนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์กัน ก็ถึงเวราพิธีเนาะจวัดถึงแล้วก็ร้ายบวช